ครับจากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอ นำเสนอนะครับ ตัวนี้จอ หมอนนะครับ เหมาะมากๆนะครับรถตัวนี้เป็น Kia Carnival Gen สี่ นะฮะตัวนี้ ติดจอเพดานก็จะแลดูไม่สวยนะครับ ติดจอหมอนนะครับ ฝั่ง ลูกค้าคันนี้ติดข้างเดียวนะฮะ ลูกค้าติดข้างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับจอ สิบจุดหก นิ้วนะครับ ตัวนี้สเปคเป็น แปด คอแล้วนะฮะ แปด คอนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ in ได้นะครับ ถ้าลูกค้ามีกล่อง CarPlay ลิงก์จากจอหน้ามาออก เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านข้างก็ได้นะ จะต่อสายเป็น จุดบุหรี่หรือก็หรือต่อเข้ากับชุดฟิวส์ ก็ได้นะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้มาดูกันนะครับ Audio out นะครับ ต่อ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ วิ่งไปจอหน้าได้นะ แต่ สัญญาณจะขาดขาดหายนิดนึงนะครับตัวนี้ หรือเล่นจากตัวมันเองก็ได้นะครับ เอาไว้ ให้ ลูกหลานดูนะครับ YouTube ไฟล์ หนังไฟล์เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ ตอบโจทย์นะครับ ในตัวก็จะมีเสียงในตัวมันเองด้วยนะฮะตัวนี้ นะครับ ในตัวจะมีเสียงในตัวมันเองด้วยนะครับ เสียงก็ใช้ได้นะ ดังพอสมควรนะ ไม่ถือว่าแย่นะฮะ ภาพชัดเจนนะครับ เป็น ไอ พี เอส นะครับ ไม่แสบตานะครับ ต่อเน็ตได้นะครับ เล่นผ่าน ยู เอส บี ด้านข้างได้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ Audio out ได้นะครับ ตัวนี้ จอบางๆนะเล็กๆนะครับ ยึดกับคอเดิมนะครับ สวยงามนะครับ สิบจุดหก นิ้วนะครับ ราคาย่อมเยาวนะตัวนี้ จะติดข้างเดียวหรือเป็นคู่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ